สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ผู้สูงวัยค่ะ เป็นรุ่นกระดุมหน้านะคะ อันนี้เป็นเนื้อ cotton ค่ะ ลูกไม้อิตาลีเนื้อ cotton นะคะ ใส่นุ่มค่ะ จะเป็นคอวีค่ะ กระดุมหน้านะคะ สะดวกในการใส่ค่ะ มีซับทั้งตัวเลยค่ะ เนื้อลูกไม้นุ่มมากเลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นแขนสามส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ จะเข้า shape นิดนึงนะคะ ดูด้านหลังค่ะ เนี่ยค่ะ เข้า shape จะตีเกล็ดคู่ด้านหลังนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีมาทั้งหมดห้าสีด้วยกันค่ะ มีสีกะปินะคะ สีเหลืองทองค่ะ สีหมากสุกค่ะ สีขาวงาช้างค่ะ แล้วก็สีโอรสนะคะ มาทั้งหมดห้าสีด้วยกันค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ งานบวชงานแต่งได้เลยนะคะสำหรับผู้สูงวัยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันททิมนะคะ ช่องทางที่สองเข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อแล้วก็ผ้าถุงนะคะ ช่องทางที่สามเป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า ห้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ